ทุกคนเราอยู่ที่ไหนรู้ไหมว้าย เราอยู่ตรงนี้แล้วเหรอเผลอแป๊บเดียวถนนสามชัย อ๋อเลยธนาคารชาติมาแล้วเหรอทุกคน เมื่อกี้เรานั่งรถจากหาดใหญ่ในไงนั่งรถตรงนี้รถเป็นรถ ประจำทางเนาะที่มาจากกรุงเทพครั้งแรกของประวัติศาสตร์พอน้ำท่วมก็ส่งมาตั้งแต่วันที่3ธันวาเริ่มวิ่งค่ะทุกคนบริการให้ฟรีกับผู้โดยสารร่องรอยน้ำท่วมยังไม่หมดเลยวันนี้วันที่7จ้ะทุกคนเห็นไหม ทุกคนสองฝั่งเขาคอหงส์เห็นไหมเลี้ยวขวาก็เป็นมอแล้ว ตรงซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น โลตัสบิ๊กซีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็วัดคอหงส์ดังมากวัดคอหงส์ทุกคน เป็นหัวรั้วทุกคนตรงนี้ดูท่วมสิ โอ้ยทุกคน เดี๋ยวซ้ายมือจะเป็นวัดคอหงส์นะเจ้าอาวาสใจดีมากทุกคน ขวามือไงที่เราเดินไปช่องเขาวันก่อนนะเดินตั้งแต่ตลาดกิมหยงไปจนถึงมอเลยทุกคนบอกว่าเฮ้ยทำได้ไงอ่ะมันไกลมากเลยนะเธอ แต่พอทำสำเร็จแล้วมันภูมิใจไหมล่ะ ได้ไปเจอโลตัสที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งวิวสวยเห็นเขาคอหงส์นั่งกินน้ำอร่อยอร่อยนี่ฮะตรงนี้จะเป็นบิ๊กซีใช่ไหม บิ๊กซีตรงนี้น้ำไม่ท่วมเขาบอก ท่วมไหม ก็ท่วมนะร่องรอย เนี่ยร่องรอยน้ำ ท่วมอยู่นะ บิ๊กซีคอหงส์จากเขาเรียกข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกค่ายเสนาณรงค์นะทุกคน เดี๋ยวเราไปนั่งฝั่งนู้นดีกว่า แต่ทุกคนถ้าเกิดเราเดินไปตรงนี้ใช่ไหมจะเห็นภูเขาคอหงส์สวยมากแต่ไม่อยากเดินไปไงเดี๋ยวรถออกขึ้นมาแล้วเราจะแบบสะดุดได้ นี่ฮะบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า นะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นก่อนจะถึงสามแยกค่ายเสนาณรงค์เขาเรียกว่าวัดคอหงส์จ้ะ นี่สองแถวนี่ไง ถ้าเกิดใครอยากเสียตังค์15 บาทก็ นั่งสองแถวที่จากสนามบินได้หาดใหญ่ในก็ได้ถึงตลาดกิมหยงแต่รถที่เรานั่งอยู่เนี่ยจะเป็นแบบว่า จะเป็นลักษณะของ ไปทางอีกทางหนึ่งแล้วก็มาบรรจบกันตรงวงเวียนน้ำพุของหาดใหญ่ทุกคน นะ ถึงแม้คนบริการจะน้อยแต่ก็ เลิศค่ะเพราะเราได้ใช้บริการรีวิวให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีอยู่จริงนะฮะบริการฟรีแล้วก็มาจากกรุงเทพ นะฮะ เพราะว่าด้วยจำนวนรถยังน้อยอยู่ นะครับทุกคนวันนี้วันอาทิตย์จ้ะ อ๋อเซเว่นนี้ก็โดนน้ำท่วมทุกคน เนี่ย ต้องไปสวนสาธารณะเขาบอกว่าน้ำไม่ท่วมเพราะตรงนั้นมันจะสูงไง แล้วก็มันจะมาไหลลงมาแอ่งกระทะตรงหาดใหญ่ สาย1สาย2สาย3กิมหยงแล้วก็หาดใหญ่ในทุกคนนี่เขากำลังจะสร้างเป็นแมคโครแห่งใหม่จ้ะ เป็นแมคโครจ้ะแห่งที่2ใช่ไหมยะแล้วก็วัดคอหงส์ เราเลี้ยวขวาไปมอทุกคน นี่ฮะรอย น้ำท่วมยังไม่หายนะฮะตรงนี้ก็ท่วมหรอ คอหงส์ก็ท่วมนะทุกคน แต่มอจะสูงตรงมหาลัยมอฮะ เซ็นทรัลเฟสก็สูงนี่ฮะร่องรอยน้ำท่วมใครบอกว่าคอหงส์ไม่ท่วมท่วมฮะท่วมหนักด้วย วัดคอหงส์ก็ท่วม นี่ค่ะวัดคอหงส์เห็นยังสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ เราเคยมาบวชหน้าไฟที่นี่ไงเจ้าอาวาสใจดีมากวัดหงส์ประดิษฐารามแล้วก็ใครที่มาถึงวัดหงส์เนี่ยก็จะเจอสามแยกค่ายเสนาณรงค์ทุกคน ที่เจนนี่เขามากันไงเขาบอกว่ามาถึงแล้วที่นี่ที่นี่ค่ายเสนาณรงค์อะไรเนี่ยค่ะ เราเลี้ยวขวาก็จะไป มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เลี้ยวซ้ายไปสงขลานะฮะใครจะไปสงขลาก็ต่อรถตรงนี้ได้ค่ะ30 บาททุกคน เลี้ยวซ้ายไปเลย ฉะนั้นเนี่ยสามแยกคอหงส์ตรงเนี้ยจะจำเป็นจุดแลนด์มาร์ค นะฮะแต่ถ้าเกิดใครจะไปเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะผ่านสวนสาธารณะด้วยนะ มีพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่5และตรงนั้นก็จะมี KFC มีปั๊มเดี๋ยวนี้เจริญมากค่ะเนี่ยเลี้ยวซ้ายไป เห็นไหมตามรถเนี่ยไปที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เจริญมากค่ะตรงนี้ก็เรียกว่าบริเวณหน้าค่ายเสนาณรงค์เห็นเขาคอหงส์หรือยัง เนี่ยค่ะ ไม่ใช่เทือกเขาแอลนะจ๊ะเธอ เราเลี้ยวขวาไปมอค่ะประมาณ800 เมตร นะครับตรงนั้นก็จะเป็นช่องเขามีโลตัสด้วยนะจ๊ะ มีโลตัสด้วยจ้ะตรงนั้น มีแมคโดนัลด์มี KFC อยากกิน KFC มากแต่วันนี้เราตั้งใจไปตลาดเกษตรเนาะไปเก็บบรรยากาศตลาดเกษตรเขาบอกว่ามีอะไรอร่อยๆเยอะแต่ที่หอพักนักศึกษาซึ่งเป็นคิว ปลายทางของรถเมล์อันเนี้ยที่เรากำลังนั่งฟรีเนี่ยนะครับเป็นบริการฟรีจากกรุงเทพมหานครกระทรวงคมนาคมก็ส่งมา4คันเท่านั้นทุกคน รับส่งให้กับผู้โดยสารในกรุงเทพที่แบบ เรียกว่าอะไรช่วงนี้อาจจะแบบรถเสีย การขนส่งอาจจะไม่ค่อย 100% สองแถวอาจจะแบบว่ารอนานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาแบบเนี้ย รอ จอดตามที่แบบคนโบกเลยอะมันก็จะไวไง คนจะไม่เยอะมากเห็นไหมวันนี้คนไม่เยอะ เพราะว่าเขาไม่เขารอเป็นชั่วโมงเขาก็ไปรถสองแถวมันก็เลยทำให้คนน้อยลงด้วยไปในตัว มันก็ดีเหมือนกันเนาะ ใช่ไหมแต่ว่ามันจะไม่คุ้มอะสิเพราะว่ามีคนนั่งอยู่คนเดียวก็คือเรากับน้องก็เพิ่งขึ้นมาคนเนี้ย เนี่ยค่ะซ้ายมือก็จะเป็นมอ.แล้วทุกคนโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ด้วย เดินไปตึกฟักทองค่ะ นะครับ ตึกตรงก่อนจะตรงโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ด้านในมอ.น่ะนะฮะก็จะเป็นไปมีทางลัดไป เขาเรียกว่าอะไร ตลาดเกษตรมอ.ซึ่งเวลามีนิทรรศการเนี่ยนะฮะเขาก็จะไปโชว์กันที่นั่นเปิดที่นั่น เนี่ยแต่ถ้าตรงไปหน่อยก็เป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลแต่ขวามือตรงข้ามมอ.ต้องบอกก่อนนะน้องต้นข้าวถ้าเกิดมาแถวเนี้ยจะมีโลตัสแล้วก็มีถนนช่องเขา เนี่ยช่องเขาเนี่ย ที่เราเดินมาที่แบบว่ามีป่าเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม เขาตัดป่าเลยตัดป่าทำถนน มิน่าล่ะน้ำเลยท่วมใช่ไหมบางคนบอกมันไหลไปแอ่งกระทะหาดใหญ่เนี่ยดอกสีตรังทุกคน เห็นดอกสีตรังไหมสีม่วงๆนะฮะ อุ้ยเขาสนิทกันเมื่อไหร่อะทุกคน ผู้โดยสารกับคนขับสนิทกันเมื่อไหร่หัวเราะเสียงดัง เนี่ยต้นสีตรังเต็มเลยเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดตรังแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยมอ.เห็นไหมดอกสีม่วงอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยเนาะ เราเข้าไปข้างในมอ.เลยทุกคน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อดุลเดชวิกรมทุกคน ก็จะมีต้นสีตรังที่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี68ในหลวงกับราชินีทรงมาปลูกเอาไว้ตรงหน้าโรงพยาบาลเลยทุกคน แล้วก็จะมี ศาลาวิหารหลวงปู่ทวดด้วยเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันเนี่ยหาขวามือเป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลมอ.อ๋อต้องอีกทางหนึ่งค่ะอีกซอยหนึ่งถ้าซอยนี้นี่ก็จะไปตึกฟักทองเลยทุกคน เราลงมาแล้วทุกคนนี่ฮะดอกสีตรัง แต่บางต้นจะมีดอกสองดอก นี่มา ทำธุรกรรมที่ไทยพาณิชย์สักหน่อยทุกคน ทุกคนเราจะให้ดูขนมโดนที่หากินยากใช้น้ำตาลโตนดนี่อร่อยค่ะมีมะพร้าวเค็มๆตัดกับขนมที่ใส่ไข่หอมทุกคนน้ำตาลโตนดนี่สุดยอดอยู่แล้วเนาะแพงด้วยนะน้ำตาลโตนดนี่มันขี้หนูค่ะ ที่เราได้มาปกติเขาจะใส่แกงเหลืองแกงคั่วแกงกะทิอร่อยมากทุกคนมันขี้หนูนะ นี่ทุเรียนเทศหรือว่าทุเรียนน้ำ นี่ค่ะ ได้มา คุณยายเขาใจดีเขาแถมให้อีกลูกหนึ่ง นี่มะม่วงเบาทุกคนตอนนี้โลละ60เอง แต่ก็ยังถือว่าแพงนะปกติ20 บาทถ้าในพื้นที่แบบนี้นะครับแต่ไปขายในกรุงเทพโลละ200-300แช่อิ่มลอยแก้วแต่ที่สำคัญคือ นี่ สุกแบบเนี้ย ใครเคยกินบ้างมะม่วงเบาหายากนะเห็นไหมลูกสุกก็เล็กนิดเดียวเพราะว่ามันพันธุ์ของมัน อันนี้มะมุดทุกคนหอมก็แกงกะทิแกงเหลืองได้ตอนดิบนะแต่ถ้าตอนสุกมันก็จะหอมแรงบางคนนึกว่าทำไมหอมเหม็นแบบทุเรียนนะทุกคน อันนี้คือ ลูกละ10 บาททุกคน โอเคเนาะเราอยู่ที่มอทุกคน พอดีมาผิดวันฮะ เมื่อกี้มารถฟรีใช่ไหมลงปรากฏว่านึกว่าธนาคารเปิดปรากฏเป็นวันอาทิตย์น้องต้นข้าวมาพรุ่งนี้วันจันทร์นี่ให้ดูบรรยากาศ จะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่เดี๋ยวเราจะไปแถวที่มีบุ๋มปนัดดาเขาอยู่ตรงนู้นน่ะทุกคนเดินไปไม่ไกล เขาเรียกว่าตลาดเกษตรมอเดี๋ยวเจอกันนะโอเคไหมเดี๋ยวขอรีวิวนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันถ้าพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดได้เจอน้องต้นข้าวแน่นอนอย่าลืมตามดูชมกันด้วยนะครับ